สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ศึกพรีเมียร์ลีกแหมมีคู่น่าสนใจหลายต่อหลายคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็มีบิ๊กแมตช์ระหว่างอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็ต้องมาลุ้นแมนยูกับเชลซีด้วยนะครับ นี่ก็ถือว่าใกล้ละสำหรับทางด้านรูเบนอมารินครับ ใกล้ที่จะโดนปลดนะครับ ไม่ใช่ใกล้อะไรนะครับ เอาทีนี้ออปต้านี่ก็ได้มีการวิเคราะห์นะครับ ถึงความเป็นไปได้แต่ละทีมเป็นยังไงบ้างครับ โอกาสชนะแพ้ ลิเวอร์พูลจะสามารถเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ครับแหมไม่เกรงใจพี่แจ็คเลยนะเนี่ยแจ็คกิริตกำลังฟอร์มดีๆด้วย ลิเวอร์พูลโอกาสชนะนี่สูงถึง 71.7% ครับ ก็มาดูกันครับว่าทางด้านอิซักนี่จะยิงได้หรือเปล่าครับในเกมนี้ ก็หวังว่าคงจะไม่ยิงช่วงท้ายๆเกมอีกนะสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลครับ ไบรตันกับทางด้านสเปอร์นี่ทางด้านออปต้ามองว่าไบรตันโอกาสชนะ 47.4% ครับ เบอร์ลี่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์มองว่าเจ้าป่าครับมีโอกาสชนะมากกว่า 42.4% เวสต์แฮมกับคริสตัลพาเลสคริสตัลพาเลสนี่เดี๋ยวนี้แหมเป็นทีมที่น่ากลัวนะนี่ถ้าไม่ขายนักเตะออกจากทีมนี่มีลุ้นเลยนะ top 4เนี่ยครับสำหรับทางด้านคริสตัลพาเลส 48.9% ครับโอกาสชนะเวสต์แฮม วูฟแฮมตันกับลีดครับวูฟน่าจะเอาชนะยูงทองไปได้นะครับหมาป่ากับทางด้านยูงทอง หมาป่านี่โอกาสชนะ 48.7% ครับ แมนยูกับเชลซีแหมไม่เกรงใจ ทางด้านรูเบนอมารินเลยอะนะครับถึงแม้ว่าเชลซีจะเพิ่งแพ้กับเรอัลมาดริดมานะแมนยูนี่พักทั้งสัปดาห์เลยแต่สื่อก็ยังมั่นใจนะครับว่าเกมนี้เชลซีจะบุกไปเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้โอกาสชนะของเชลซีนี่ 46.8% ฟูลแลมกับเบรนท์ฟอร์ดครับ มองว่าฟูลแลมครับโอกาสชนะ 43% บอร์นมัธกับนิวคาสเซิลแหมนิวคาสเซิลนี่ก็แพ้ให้กับบาร์เซโลนามาแบบบุดหวิดนะพวกเขามองนะครับว่าบอร์นมัธนี่เหนือกว่าหน่อยๆครับ 38.7% นะครับโอกาสชนะ ซันเดอร์แลนด์กับวิลล่าวิลล่าครับโอกาสชนะสูงถึง 55.3% และคู่บิ๊กแมตช์ครับประจำสัปดาห์นี้อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้โห ถือว่าค่อนข้างจะทิ้งห่างกันเยอะพอสมควรนะครับเรื่องโอกาสชนะเนี่ยนะครับเพราะว่าพวกเขามองว่าอาร์เซนอลโอกาสชนะนี่สูงถึง 52.2% แมนเชสเตอร์ซิตี้โอกาสชนะแค่ 23.4% เอ๊ะมันใช่เหรอแหมคุณครับมองอะไรผิดหรือเปล่าออปต้าเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ฟอร์มกำลังกลับมาแล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเออร์ลิงฮาแลนด์ครับแต่ออปต้าดีบอกว่ายังไงลูกทีมของมิเกลอาร์เตต้านี่ก็ยังคงน่าทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องครับ หลุยส์ เอริเก้นะครับผู้จัดการทีมของปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ตั้งเป้านะครับความฝันของเขาคือต้องการอยากที่จะกลับมาคุม barcelona อีกครั้งหนึ่งครับ ตอนที่คุม barcelona ครั้งแรกนี่ก็ต้องบอกนะครับว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวแม้แต่ว่าตอนนี้ฮันซี่ฟลิกก็กำลังทำผลงานได้ดีมากๆกับทางด้าน barcelona ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลุยส์ เอริเก้นี่ก็เพิ่งจะพาทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ต้องบอกนะครับว่าประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อด้วยนะครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สปอร์ตออกมาระบุนะครับว่ากุนซือชาวสเปนคนนี้เนี่ยยังคงต้องการที่อยากจะกลับมาคุม barcelona อีกครั้งหนึ่งครับ สัญญาของเขากับปารีสแซงต์แชร์แมงนี้จะหมดในปี 2027 นะครับแล้วก็เขาต้องการที่อยากจะกลับมาคุมทีมที่แคมป์นูครับแม่ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าครับถ้าหากฮันซี่ฟลิกผลงานยังดีแบบนี้แล้วก็โอกาสที่หลุยส์เอริเก้หรือใครก็ตามนะที่จะมาคุม barcelona แหมมันก็ค่อนข้างจะยากทีเดียวนะ แต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะครับว่าฮันซี่ฟลิกนี่จะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าฮันซี่ฟลิกนี่ก็ยังคงมีสัญญาอยู่กับ barcelona จนกระทั่งถึงปี 2027 ด้วยเช่นเดียวกันแม่อะไรมันจะประจวบเหมาะกันสักขนาดนั้นนะครับแต่นี้ก่อนแต่อย่างที่คาดการณ์กันนะถ้าหากฮันซี่ฟลิกยังทำผลงานได้แบบนี้แล้วก็ไม่มีทางครับที่ barcelona เนี่ยจะยอมปล่อยกุนซือชาวเยอรมันคนนี้ออกไปครับถึงแม้ว่าลุยส์เอริเก้นี่ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นกุนซือที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมายด้วยเช่นเดียวกัน แต่เดี๋ยวเดือนหน้าก็ต้องเจอกันนะสลับทางด้าน barcelona กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เรอัลมาดริดมีคิวลงสนามพบกับทางด้านเอสปันยอนนะครับแหมผู้สื่อข่าวก็ยิงคำถามให้กับทางด้านชาบี้เลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเรื่องของทางด้านวีนิซิอุสจูเนียร์ครับหลังจากที่วีนี่นี่หลุดไปเป็นตัวสำรองนะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เขาบอกนะครับว่าคือมันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมนะครับในการที่จะมาพูดถึงเรื่องของทางด้านวีนี่ครับแต่ว่าโอเคอะนะครับทิศทางก็เป็นบวกครับผมก็มีโอกาสได้พูดคุยกับเขา เขาได้กลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับตอนนี้เราเพิ่งจะผ่านไปแค่5เกมเท่าเองในลีกยังอีกยาวนานนะครับจนกระทั่งถึงเดือนพฤษภาคม ดูเหมือนว่าวีนีซิอุสจูเนียร์กับโรดิโก้นี่แหมจะกลายมาเป็นคู่แข่งกันโดยตรงแล้วนะครับในตำแหน่งแนวรุกฝั่งซ้ายนี่แหละ โดยทางด้านชาบี้ก็บอกนะครับว่าโรดิโก้เขาก็ทำผลงานได้ดีคือทั้งคู่นะครับทำผลงานได้ดีครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ตอบอะไรที่ชัดเจนมากกว่านี้นะครับแต่ว่าสื่อเขาบอกนะครับว่าเผลอๆนี่ไปไปมามาวีนี่อาจจะไม่ใช่ตัวหลักของทางด้านชาบี้ก็ได้นะครับดูดีๆแล้วกันนะครับสัญญาของวีนี่ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรด้วยนะครับแล้วก็ฟอร์มของวีนี่ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆด้วยแล้วแถมฝั่งของชาบี้ไม่ชอบนักเตะที่เป็น ปีกโดยธรรมชาตินะคือเขาอยากจะได้นักเตะที่เล่นปีกแล้วสามารถที่จะขุบเข้าในได้ นั่นคือสาเหตุที่ว่าทำไมเขานี่ชอบใช้ทางด้านอาดากูแล่ครับใช้ทางด้านมัสตันจูอาโน่ครับโรดิโก้ก็สามารถทำได้นะถ้าโรดิโก้ทำได้ดีนี่เราอาจจะเห็นวีนี่หลุดเป็นตัวสำรองแบบยาวๆก็ได้ครับเอาละงานนี้หวยอาจจะออกที่วีนี่แทนที่ของโรดิโก้ก็ได้ครับ ทีนี้ก็พูดถึงเรื่องของ Mbappe นะครับบอกว่ามันมีเกมที่ต้องลงเล่นอีกมากมายครับ อันนี้คือคุณต้องยอมรับนะครับมัน impossible ละในการที่จะลงเล่นทุกๆเกมแต่เขาบอกแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้สักทีเดียวมันเป็นไปได้ครับที่จะลงเล่นในทุกๆเกมนะครับแต่ผมไม่คิดหรอกนะว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้ คลียันเป็นนักเตะที่สำคัญนะครับแต่ว่ามันก็จะต้องมีบางครั้งที่เขาจะไม่ได้ออกสตาร์ท ก็เตือนทางด้าน Mbappe ไปก่อนแหละนะครับเดี๋ยวมันมีปัญหากันทีหลังนะครับบอกว่าคุณนี่ไม่ใช่ว่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทุกเกมนะมันก็คงต้องมีการ rotation นะครับเพราะว่าเกมการแข่งขันเนี่ยมันเยอะซะเหลือเกิน ส่วนเกมที่จะเจอกับทางด้านเอสปันยอนนี่ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าเอสปันยอนนี่ลงเล่นมา4เกมชนะ3เสมอ1ยังไม่แพ้ใครด้วยนะครับพวกเขามีอยู่10แต้มครับเรอัลมาดริดเนี่ย12แต้มเต็มก็จริงครับ Head to Head ก่อนหน้านี้ที่เจอกันมานี่เมื่อฤดูกาลที่แล้วเอสปันยอนชนะเรอัลมาดริด 1-0 นะครับแต่ว่าถ้าเล่นที่สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวเนี่ยเรอัลมาดริดเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์4-1 11 เกมหลังสุดนะครับที่เจอกับเอสปันยอนในบ้านของเรอัลมาดริดทุกเกมนี่เรอัลมาดริดเอาชนะได้ทั้งหมดครับแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วครับว่าประมาทไม่ได้นะสำหรับทางด้านเอสปันยอนครับถึงแม้ว่าสื่อทั้งออปต้าทั้งอะไรนี่มองว่าเรอัลมาดริดชนะใสๆเลย อย่างออปต้านี่มองว่าเรอัลมาดริดชนะ 75% นะครับเอสปันยอนนี่โอกาสชนะอยู่ที่ประมาณแค่ 10% ส่วนฮูสกอร์ก็มองว่าเรอัลมาดริดจะเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0 แต่ เกมนี้เหนื่อยแน่ครับสำหรับทางด้านเรอัลมาดริดประมาทไม่ได้เลยนะครับ11ตัวจริงของเรอัลมาดริดก็น่าที่จะมีการ rotation นะครับเกมนี้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านคูตัวครับก็หลังมีทางด้านคาเรรัสนะครับราอูลเอเซนซิโอนี่จะลงมาแทนทางด้านดีนฮุยเซนนะครับมิลิเตานะครับแล้วก็แดนนี่คาบาคา เทนอเล็กซานเดอร์อาโนนี่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับเพราะยังไงก็ต้องใช้ทางด้านแดนนี่เนี่ยครับ ตรงกลาง3คนครับเป็นทางด้านเดดี้เซบายอสครับชูเอเมนี่แล้วก็เฟเดริโกบาร์บาเดบอกนะครับว่าไม่เอาแล้วนะแบ็คขวาเนี่ยผมขอเล่นมิดฟิลด์ ฤดูกาลที่แล้วนี่โดนทางด้านคาร์โลอันเชลตินี่โยกไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาหลายต่อหลายเกมนะครับเนี่ย แนวรุกครับเกมนี้ก็คาดว่าจะพักทางด้านอาดากูแล่นะครับวินิซิอุสจูเนียร์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับแล้วก็บราฮิมดีอาร์สรวมถึง Mbappe ครับแม่ติดใจตรงทางด้านดีอาร์สนี่แหละ ฤดูกาลนี้ฟอร์มยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะดูเงียบๆนะไม่เหมือนฤดูกาลที่แล้วฤดูกาลที่แล้วนี่แหมฟอร์มวูบวาบน่ากลัวมากๆครับ จูดเบลลิงแฮมนะกลับมาฝึกซ้อมไปแล้วนะครับแต่ว่าเกมนี้น่าจะยังไม่เข็นลงอ่ะนะครับเดี๋ยวรอดูเกมหน้าแล้วกันสำหรับทางด้านจูดเบลลิงแฮมครับ ESPN นะครับออกมาระบุว่าลีโอเนล messi และอินเตอร์มิลานนะครับใกล้ที่จะบรรลุเรื่องของสัญญาฉบับใหม่กันได้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับก็ confirm ครับ ตอนนี้นี่ทั้งสองฝ่ายต้องบอกนะครับว่าเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายครับในเรื่องของการเจรจานี้ออกมา confirm นะครับแล้วคาดว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่จะจบลงเร็วๆนี้ก็หลังจากที่ messi กับอินเตอร์ไมอามี่นี่ตกลงกันได้และสัญญาก็จะถูกส่งไปที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์นะครับเพื่อที่จะให้ทางนู้นเนี่ยได้รับทราบครับ กรณีก็มีรายงานข่าวนะครับว่าลีโอเนล messi นี่อาจจะไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับอินเตอร์ไมอามี่ก็ได้แต่ในที่สุดแล้วก็แหมสรุปสุดท้ายอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ต่อครับ ย้ายมาอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่นี่เซ็นสัญญากันวันที่ 15 กรกฎาคมปี 2023 นะครับและสัญญาของเขานี่จะหมดลงสิ้นปีนี้ก็เรียกว่าแหมมี Impact อย่างมากเลยกับทางด้านอินเตอร์ไมอามี่ครับ ตอนแรกก็มองนะครับว่าเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันครับทีละ step ทีละ step ครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับทางด้านเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับเพราะว่า ลิโอเนล messi นี่ทำให้แฟนบอลของอเมริกันเนี่ยแหมชอบ football เพิ่มมากขึ้นครับเขาเรียกว่า soccer นะครับแบบชอบ soccer นี่เพิ่มเยอะมากๆจริงครับแล้วตอนนี้ก็มีนักเตะหลายๆคนนะครับที่ย้ายไปเล่นในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยอย่างล่าสุดก็ซนเฮืองมินครับก็ทำแฮตทริกได้แล้วเห็นมุลเลอร์ทำแฮตทริกไม่ได้นะครับซนเฮืองมินบอกว่าเดี๋ยวผมยิงแฮตทริกด้วยครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ